สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยโปรแกรมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็กดฟรีดาวน์โหลดได้เลย หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ นี่ เมื่อเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดยอมรับไปแล้วก็กด next ครับ next ได้เลย install เลยครับ เสร็จแล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งตัวโปรแกรมมาแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีทั้งคำสั่งของ shutdown restart อ่า log off นะครับ ก็โปรแกรมนี้นะครับ ผมว่าดีตอนแบบเราโหลดเกมทิ้งไว้แล้วแบบ อ่า ตั้งเวลาไว้ว่าให้ปิดประมาณนี้เมื่อเกมเสร็จก็กะเวลาเอานะครับ ก็ ตั้งให้ lock screen ได้ ลองตั้งให้ shutdown นะครับ เราก็สามารถ เลือกวันแล้วก็เวลาได้เลยนะครับ ที่จะให้ปิดนะครับ สมมุติเราโหลดเกมข้ามวันก็อยากให้ปิดวันต่อไป เวลานี้ก็สามารถตั้งได้ หรือว่า from now ก็คือเหมือน เป็นวันนี้นะครับ แล้วก็ตั้งอีกกี่ชั่วโมงปิดก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตั้งแบบให้ปิดตามเวลานะครับ ก็ให้เราเลือกไปนะครับ นี้ผมไม่แน่ใจนะครับ สมมุติว่าเราตั้งเป็น from now นะครับ ก็อีกหนึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีนะครับ ก็ช่องนี้ก็คือการติ๊ก ให้มันแจ้งเตือนเรานะครับ ว่าเหลือเวลา ห้า นาทีก่อนที่จะทำการปิดนะครับ ก็เมื่อเลือกเสร็จแล้วว่าจะให้ปิดเวลาไหนก็กด Start ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะบอกว่าไอคอนตัวโปรแกรมนะครับ จะถูกย่อไว้แถวๆนี้นะครับ ก็กดโอเคไป โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ถ้าว่าถึงเวลาที่มันใกล้จะปิดนะครับ ถ้าใครต้องการจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็กด Cancel ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Yes ไปนะครับ ก็ จบแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ